สวัสดีค่ะ ทนายประนอม อัศววิบูลย์พันธุ์นะคะ ตอนนี้ ร้อนร้อนมาก เพราะว่ากำลังจะต้องเปิดสภา ประชุมสภาเพื่อจัดตั้ง ประธานรัฐสภา นะคะแต่ว่าการแบ่งยังไม่ลงตัว ทำไมหลายคนสงสัยว่าทำไมล่ะพรรคอันดับหนึ่งถึงไม่ได้เป็นคนเป็นรัฐบาล ถึงยังไม่ได้เป็นรัฐบาล ทำไมยังไม่ได้เป็นนายก อันนี้ขอทำความเข้าใจ ให้ฟังนะ ว่า เราได้สสมาเนี่ย ห้าร้อยเสียงห้าร้อยเสียง แต่ห้าในห้าร้อยเสียงเนี่ยพรรคอันดับหนึ่งได้เพียงหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดเสียง ยังไม่ถึงครึ่งเลยนะ จะถือว่าได้เป็นได้ไหมไม่ได้ ขณะเดียวกันเขาบอกว่าการจะจัดตั้งรัฐบาลจะต้องมีเสียงเกินกึ่งหนึ่งเสียงของสสและสวสสมีห้าร้อยเสียงสวมีสองร้อยห้าสิบเสียงรวมกันเป็นเจ็ดร้อยห้าสิบเสียงกึ่งหนึ่งก็คือสามร้อยเจ็ดสิบห้าเกินกึ่งหนึ่งก็คืออย่างน้อยต้องมีสามร้อยเจ็ดสิบหกเสียง เมื่อเขาไม่ได้สามร้อยเจ็ดสิบหกเสียงเขาก็เลยต้องไปหาพรรคร่วมมาเป็นร่วมรัฐบาลเดียวกันเพื่อให้ได้เสียงเพิ่มขึ้น ให้ครบ ถ้าเสียงไม่ครบเป็นได้ไหมเป็นได้แต่เสี่ยง เสี่ยงคืออะไร เขาจะไม่ยกมือให้ กฎหมายใดๆก็ออกไม่ได้การทำงานมันจะทำไม่ได้เพราะฉะนั้นก็เลยจะต้องมีเสียงให้ได้ ทีนี้ ทำไมไม่เอาแต่สส เพราะสสมาจากการเลือกตั้งทำไมต้องเอาสวมาเกี่ยวข้องไม่ยุติธรรมไม่ใช่ เพราะอะไรเพราะว่าสวเนี่ยไม่ได้เพิ่งมีในสมัยยุคคสชหรืออะไร ก่อนหน้านี้เราก็มีสวกันมาตลอดนะคะ และสวก็จะมีอายุห้าปี รัฐบาลมีอายุสี่ปีเพราะฉะนั้นที่ผ่านมาในทุกทุกทุกรัฐบาลก็จะมีเจอสวที่ถูกจัดตั้งโดยรัฐบาลเดิม เป็นประจำเป็นประจำอันนี้เป็นเรื่องธรรมดาแล้วยุคนี้ล่ะสวมีสองร้อยห้าสิบเสียงมาจากไหนบ้าง หก หกคนแรกเนี่ยโดยตำแหน่งเขาเป็นสวโดยตำแหน่งเพราะว่าอะไรดำรงตำแหน่งผบ.เหล่าทัพทั้งสามนะสามเหล่าทัพ ผบ.สูงสุดเป็นสี่คนที่สี่ ตำรวจก็คือ ผู้บัญชาการตำรวจ เป็นห้าหกก็คือปลัดกระทรวงมหาดไทยหกคนนี้เป็นสวโดยตำแหน่งที่เหลือมาจากไหนคสช.ตั้งคณะกรรมการสรรหา หกถึงสิบสองคนตั้งคณะกรรมการสรรหาไปหาคนที่มาเป็นสว สี่ร้อยคน สี่ร้อยคนก็เลือกเอาจากคนที่ มีคุณวุฒิมีความเป็นกลางทางด้านการเมือง สี่ร้อยคนส่งมาให้คสช.เลือกเลือกเหลือแค่หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่คน หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่คนรวมกับหกเป็นสองร้อยอีกห้าสิบมาจากไหนกกต.เป็นคนเลือก กกต.ก็เลือกมาจากผู้ทรงคุณวุฒิสิบสาขาอาชีพ แล้วก็มีความสามารถเนี่ยนะคะสองร้อยคนส่งมาให้ให้คสช.เลือกเหลือ ห้าสิบคนจากสองร้อย รวมเป็นสองร้อยห้าสิบคนก็เป็นสว เพราะฉะนั้น ก็ต้องเขากำหนดให้ได้คะแนนเสียงตามนี้เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วปกติโดยธรรมเนียม คนที่ได้พรรคอันดับหนึ่ง เขาจะทำการหน้าที่จัดตั้งรัฐบาลพรรคอันดับสองเขาจะต้องไปเป็นหัวหน้าพรรคฝ่ายค้านนะคะ และถ้าเกิดพรรคอันดับหนึ่งไม่สามารถจัดตั้งรัฐบาลได้ภายในกำหนด พรรคอันดับหนึ่งก็จะถอยมาเป็นหัวหน้าฝ่ายค้านพรรคอันดับสองก็จะขึ้นไปจัดตั้งรัฐบาลเขาจะเป็นแบบนี้ แต่กรณีนี้มันผิดผิดเรื่องผิดราวก็คือพรรคอันดับหนึ่งกับอันดับสองจับมือกัน ในการจัดตั้งรัฐบาลแล้วก็ไปเอาพรรคเล็กพรรคน้อยมารวมเพื่อให้ได้คะแนนเสียง เพราะฉะนั้นมันก็เลยมีปัญหาเรื่องการ แบ่ง แบ่งตำแหน่งกันไม่ลงตัว นะคะก็เลยเกิดปัญหา นี่คือเหตุผลว่าทำไม พรรคอันดับหนึ่งอาจจะได้เป็นรัฐบาลหรืออาจจะไม่ได้เป็นรัฐบาลก็ได้เพราะที่ผ่านมาก็หลายหลายรัฐบาลที่พรรคอันดับหนึ่งไม่ได้เป็นรัฐบาลนะคะ แม้กระทั่งที่ผ่านมาก็ด้วย เพราะฉะนั้นเราต้องเข้าใจหลักเกณฑ์อันนี้เขากำหนดไว้เป็นหลักเกณฑ์ไม่ได้มีใครว่า เฮ้ยทำไมไม่ได้อย่างนู้นอย่างนี้ไม่ใช่มันเป็นกติกาที่เขากำหนดกันมาอย่างนั้นและที่กำลังจะต้องเปิดก็คือเปิด สภาถ้ายังไม่ได้ตำแหน่งประธานสภาเขาก็จะต้องมีการโหวตกันในสภา เจ็ดร้อยห้าสิบเสียงทั้งสสและสวโหวตประธานรัฐสภาฟอร์มรัฐบาลขึ้นมาเพื่อโปรดเกล้าแต่งตั้งรัฐบาล อันนี้เราทำความเข้าใจให้รู้กฎกติกาเขานะคะที่มาเล่าให้ฟังให้รู้กฎกติกาทำไมต้องมีและควรจะมีคือฝ่ายค้านที่แข็งแรง พร้อมกับฝ่ายรัฐบาลเพราะว่า ถ้าฝ่ายค้านแข็งแรงก็จะได้เอ่อ ควบคุมกำกับ ตรวจสอบรัฐบาลได้อย่างดีถ้าฝ่ายถ้ารัฐบาลแข็งแรงอย่างเดียวฝ่ายค้านไม่มีไม่ไม่มีอำนาจเลยฝ่ายรัฐบาลมีเสียงเกินเยอะเกิน กลายเป็นพรรคฝ่ายพรรคเดียวเลยก็จะกลายเป็นเรื่องเผด็จการรัฐสภากฎหมายที่ออกมันก็อาจจะไม่มีความเป็นธรรมเพราะว่าเพราะตรวจสอบไม่ได้ ก็จะกลายเป็นเผด็จการรัฐสภาเหมือนกรณีของของรัฐบาลทักษิณผลสุดท้ายประชาชนทนไม่ไหวก็จะต้องมาลงถนน แล้วกรณีนี้ล่ะแต่กรณีนี้คุณประนอมว่าลงถนนไม่ว่าใครจะเป็นรัฐบาลเพราะอะไร เพราะถ้าพรรคอันดับหนึ่งเขาไม่ได้เป็นรัฐบาลเขาก็บอกว่าจะต้องมีคนมาลงถนนเพราะตอนนี้เขาก็ไปปลุกระดมกันไว้แล้ว ส่วนถ้าพรรคอันดับหนึ่งเป็นรัฐบาลถ้าเขาไม่ถอยในเรื่องของการแก้มาตราหนึ่งหนึ่งสองหรือการแก้เรื่องของการแบ่งแยกดินแดนหรืออะไรทั้งหลายถ้าเขาแก้เขาไม่ยอม เขาจะทำมันก็จะมีประชาชนที่รักสถาบันรักชาติมาลงถนน ดีไม่ดีไม่รู้ว่าฝ่ายไหนจะลงถนนแต่ดีไม่ดีทั้งสองฝ่ายลงถนนชนกันเหมือนคราวเสื้อเหลืองเสื้อแดง อันนั้นเราก็ อันนั้นก็ดูกันต่อไปไม่ได้อยากให้เกิดขึ้นนะแต่ว่า เราก็มาดูให้เข้าใจว่ากฎเกณฑ์ของการจัดตั้งรัฐบาลมันเป็นอย่างนี้เราจะได้เข้าใจและทุกครั้งที่มีการลงประชามติมีการเปิดประชุมสภามีการถ่ายทอดคุณประนอมก็อยากให้พวกเราประชาชนดูดูเพื่ออะไรจะได้รู้ว่าสสที่เราเลือกไปหรือรัฐบาลทำงานอะไรยังไงเพื่อเราจะได้เข้าใจว่าเขาทำอะไรกับบ้านเมืองบ้างนะคะอย่าปล่อยให้คนอื่นเขาเอาข่าวจริงบ้างไม่จริงบ้างมา มาพูดอย่างเดียวนะคะ อันนั้นก็ฝากเอาไว้จะได้เข้าใจกฎเกณฑ์การจัดตั้งรัฐบาลว่าเงื่อนไขเขามียังไงนะคะสวัสดีค่ะ